สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวนะคะของยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะสำหรับยูกินะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงเธอกันเนี่ยเยอะมากๆนะคะสำหรับยูกิแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเธอก็งานส่วนใหญ่ของเธอก็เป็นงานคอนเสิร์ตนะคะก็คือมีการแบบว่าออกคอนเสิร์ตเนี่ยตลอดนะคะแล้วก็มีคิวงานเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็มีคิวงานเนี่ยเข้ามาตลอดเลยนะคะแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงเธอนะคะแล้วก็ต่างแบบว่ามีการแบบว่าอัปเดตนะคะเกี่ยวกับผลงานนะคะของยูกิเนี่ยอยู่เรื่อยๆตลอดเลยนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆเองนะคะก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะแล้วยูกิเธอก็มีการอัปเดตผลงานของเธอเนี่ยออกมาตลอดนะคะตอนนี้ก็เรียกได้ว่ามีคอนเสิร์ตเนี่ยทั่วประเทศเลยเพราะว่ามีในหลายๆจังหวัดนะคะทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยนะคะตลอดเลยแฟนๆนะคะก็ได้แต่แบบว่ามีการพูดถึงนะคะเราก็ได้แบบว่ามีการอัปเดตนะคะผลงานเนี่ยออกมาตลอด แล้วก็สำหรับยูกิเองเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะเราก็เรียกได้ว่าเธอนะคะก็ได้มีการแบบว่าอัปเดตผลงานของเธอเนี่ยออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะแล้วก็แฟนๆก็ได้แต่รอติดตามนะคะแล้วก็รอสนับสนุนผลงานของยูกิกันเนี่ยมาโดยตลอดแต่ว่าก็มีอยู่งานนึงนะคะเหมือนว่างานนี้ยูกิเองเธอก็สร้างความน่ารักนะคะอย่างยูกินะคะถ้าใครที่ติดตามเธอก็จะรู้ว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่มากความสามารถนะคะไม่ว่าจะเป็นทางในด้านของการเล่นดนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นแบบกีตาร์คีย์บอร์ดนะคะอย่างล่าสุดเราก็จะให้เธอเห็นเธอเนี่ยเล่นกลองชุดเนี่ยบ่อยๆเลยนะคะก็คือเธอเนี่ยก็คือแบบมีความสามารถในด้านของการเล่นกลองชุดนะคะเธอเนี่ยก็คือแบบเก่งมากๆหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ต่างแบบว่าชื่นชอบเธอนะคะแล้วก็ติดตามเธอจากการเล่นกลองชุดนะคะแล้วก็เหมือนว่าจะมีงานคอนเสิร์ตงานคอนเสิร์ตหนึ่งที่ครั้งนี้เนี่ยนะคะเธอก็ได้มีแบบว่าการขึ้นไปเล่นกลองชุดโชว์นะคะอยู่บนเวทีก็เหมือนว่าจะเป็นตอนซ้อมอะไรอย่างนี้นะคะเธอก็แบบได้มีการเล่นโชว์แล้วก็มีพี่ๆเนี่ยนะคะได้มีการถ่ายไว้นะคะแล้วก็มีการแบบแซวๆเธอนะคะว่าครั้งนี้เนี่ยมือกลองเนี่ยมาแต่ไหนเนี่ยทำไมแบบมาโชว์ฝีมืออยู่บนเวทีก็คือแบบเป็นนักร้องประจำวงนั่นเองนะคะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมาโชว์กลองนั่นเองก็เหมือนว่าจะแซวๆกันนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความน่ารักของเธอระหว่างซ้อมนะคะเธอเนี่ยก็ได้มีการไปหยิบเล่นเครื่องดนตรีนะคะเล่นกลองนั่นเองก็คือเหมือนว่ายูกิเนี่ยเธอจะมีกลองเป็นของตัวเองอยู่ตัวหนึ่งนะคะเวลากลับบ้านที่อุดรธานีเนี่ยเธอก็จะมีการแบบไปเล่นกลองเนี่ยตลอดเลยนะคะแล้วก็ยูกินะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของความสามารถของเธอแล้วนะคะเรียกได้ว่าเธอมีความสามารถนะคะในเรื่องของดนตรีเนี่ยที่แบบหลากหลายมากๆด้วยความที่คุณพ่อเนี่ยนะคะอย่างพ่อตุ้มเนี่ย พ่อเองนะคะก็มีความสามารถด้านดนตรีนะคะแล้วก็แบบคอยสอนเธอนะคะทั้งๆที่เธอแบบมีความสนใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณพ่อก็จะคอยสอนคอยสนับสนุนก็ทำให้เธอเนี่ยเก่งขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าแฟนๆนะคะก็ต่างแบบว่ามีการแบบพูดถึงนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเราก็ได้เห็นกันสำหรับความน่ารักนะคะของยูกินั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่แบบน่ารักแล้วก็น่าประทับใจนะคะสำหรับยูกินะคะถือได้ว่าแฟนๆก็ต่างแบบว่ามีการพูดถึงนะคะเราก็ได้เห็นกันนะคะก็ยังไงก็รอติดตามนะคะผลงานของยูกิเพ็ญผกานะคะกันได้เรื่อยๆเลยนะคะเราก็จะเอามาอัปเดตนะคะแล้วก็เอามาพูดถึงกันเนี่ยอย่างแน่นอนนะคะสำหรับยูกิตอนนี้นะคะเธอเองเนี่ยนะคะก็เรียกได้ว่ามีผลงานนะคะออกมาเนี่ยอยู่ตลอดเลยนะคะยังไงก็รอติดตามกันได้อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นมุมน่ารักน่ารักของยูกิที่เราเนี่ยได้มีการมาอัปเดตกันนั่นเองนะคะและเนี่ยแหละค่ะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาพูดถึงกันสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ